ครับกับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเครื่องผสม ตัวนี้ลูกค้าต้องการรอบที่ต่ำนะครับ รอบ ตัวเกียร์ทดก็จะอยู่ที่หนึ่งต่อหกสิบนะครับ ตัวนี้ เบอร์หกสิบครับเกียร์ทด ใช้มอเตอร์ส่งกำลังมอเตอร์ หนึ่งจุดห้าแรงนะครับเป็นมอเตอร์ของเรดิสันนะครับ มีสวิตช์เบรกเกอร์ ครับเฟือง ก็จะมีเฟืองแล้วก็ตัวตั้งโซ่นะครับด้านใน ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นพิเศษนะครับก็ จะมีเป็นตัวแป๊บนะฮะ ท่อแป๊บดามกับตัว เหล็กข้ออ้อยอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อในการกวนผสม ของวัสดุลูกค้านะครับเป็นวัสดุพิเศษนะครับ ก็รอบก็จะ ช้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องการ เป็น ตัวแป๊บนะฮะ ก็จะไม่ใช่เหล็กเพลาตันนะครับแต่ก็ลูกปืนก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะลูกปืนใช้สองศูนย์หนึ่งไอ้สองหนึ่งศูนย์ครับ ยู ซี พี ก็จะมีขนาดใหญ่ครับถ้าเพลาตันก็จะเล็กกว่านี้นะครับ มีฝาปิดครับ ปิดวัสดุ ถ้าวัสดุที่ มี ของ วัสดุที่ ที่แห้งนะครับก็อาจจะมีฝุ่นนะครับก็ มีฝาปิดครับ มีทางออกนะครับ เปิดปิด มีรูระบายน้ำนะครับ รูระบายน้ำ ครับขนาดของถังนะครับก็ ความกว้างนะครับก็จะอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ ความกว้างส่วนความยาวก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนนะครับ ความยาวของถังความสูงของตัวเครื่องก็อยู่ที่ หนึ่งเมตรสามสิบนะครับมาถึงด้านบนนะฮะ เมตรสามสิบเซน นะครับ น้ำหนักก็ประมาณสองร้อยกิโลนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับความจุก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะฮะความจุ เดี๋ยวดูรอบเขานะครับว่า รอบจะช้าไหม รอบจะช้านะครับหนึ่งต่อหกสิบนะครับปกติก็ใช้จะใช้เป็นหนึ่งต่อยี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็จะช้ากว่าเดิมนะครับเป็นหนึ่งต่อหกสิบ ตัวถังเหล็กหนาครับ ตัวนี้ใช้ถึงสามมิลนะฮะ สองถึงสามมิล ก็แล้วแต่ลูกค้า ต้องการครับ ช้ามากครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เครื่องผสมหนึ่งร้อยกิโลครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่ง สั่งทำพิเศษนะครับ ก็จะเป็นตัวแป๊บนะฮะที่ดำด้านใน ครับผม